สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำให้ชมและศึกษาร่วมกันองค์นี้นะฮะ เป็นพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม พุทธศิลป์ยุคปลายนะครับ องค์นี้มีพระกันข้างเดียวนะฮะที่เราเห็นเป็นขีดตรงนี้นะครับ ลักษณะของพระยุคปลายอันดับแรกที่เราต้องพิจารณา ก็คือเส้นบังคับพิมพ์หรือเส้นกรอบกระจกนะฮะ องค์นี้ด้านขวาตัดค่อนข้างชิดนะฮะด้านบนเห็นชัด ส่วนด้านซ้ายหรือเส้นวาสนา ก็เห็นชัดเจนนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระที่ มีเอกลักษณ์ของพระยุคปลาย ในเรื่องของ เส้นบังคับพิมพ์หรือกรอบกระจก ส่วนการนั่งนะฮะเราจะเห็น หน้าแข้งซ้าย เป็นสันคมชัดแล้วก็เห็นรูปร่างของพระบาทซ้ายอันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของพระยุคปลายนะครับส่วนฐานสิงห์ ก็ปลายฐานจะเชิดขึ้นทั้งสองด้าน เส้นของฐานจะเล็กกว่ายุคกลางและยุคต้น องค์นี้แอนตกท้องช้างเล็กน้อยนะฮะ ฐานเขียงหัวฐานด้านขวาจะตัดเฉียง ด้านซ้ายจะตัดตรงกว่าโดยเฉพาะพิมพ์นี้นะปลายหัวฐานด้านขวาจะงอนขึ้นเล็กน้อยนะครับ ลักษณะการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ดูจาก ด้านหลังนะฮะตามขอบก็มีรอยปีรอยแยกก็ถือว่าโอเคนะฮะ เจอขอบพระที่มีลักษณะแบบนี้ก็ต้องเก็บนะฮะ ด้านหลังเราจะเห็นมีรอยปาดเห็นผิวที่เป็นผิวโลกพระจันทร์นะ เห็นลักษณะของ หนอนด้น นะครับ ด้านหน้าเส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพองค์นี้เป็นลักษณะของผิวเนื้อที่ถูก น้ำลักคุมไว้นะฮะ เนื้อค่อนข้างจะแกร่ง เราเห็นผิวตรงพื้นคูหาด้านหน้านะฮะ มีลักษณะคล้ายๆกับปูนงอกเข้ามาเคลือบไว้นะครับ เดี๋ยวต้องดูด้วยกล้องกำลังขยายสูง ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ องค์นี้จำลองพุทธศิลป์มาจากพระพุทธรูปยุคสุโขทัยนะฮะ พระเกศ ทะลุซุ้มนะครับ ด้านข้างนะฮะ เราจะเห็นขอบ ที่มีรอยปีรอยแยกมีรอยสไลด์ของก้อนมวลสารนะฮะบ่งบอกว่าพระสมเด็จองค์นี้ เป็นพระสมเด็จที่ตัดขอบด้วยมือนะครับ ด้านใน การแกะพิมพ์ปราณีตงดงามนะฮะ พระเกศแกะได้อ่อนช้อยนะแล้วก็เหมือนจะพาดซุ้มออกไปตรงนี้นะฮะ พระกันเห็นชัดเจนตรงนี้นะครับ พระศอสูงนะฮะหน้าอกค่อนข้างสูงแล้วซอกแขนลึกนะครับ วงแขนวางงดงามเส้นชายจีวรเห็นชัดเจน รูปร่างของพระบาทซ้าย เราต้องดูรูปทางซ้ายมือของท่านนะฮะจะเห็นจะเห็นนะครับ ฐานสิงห์ ตกท้องช้างเล็กน้อยมีความสูงคมชัดนะฮะฐานล่างสุดเราเห็นร่องรอยยุบตัวเป็นแนวยาวตรงกลางฐานซึ่งเกิดจากแม่พิมพ์นะฮะปลายฐานด้านขวา นะฮะ งอนขึ้นเล็กน้อยนะครับก็เป็นเอกลักษณ์ของแม่พิมพ์นะครับ ก็ถือว่าเป็นพระที่มีความ งดงามมากนะฮะ อันนี้ด้านหลังนะฮะ สังเกตดูผิวนะถ่ายด้วยกล้อง ถ่ายรูปธรรมดาเราก็ยังเห็นผิวที่มีลักษณะคล้ายๆกับผิวโลกพระจันทร์นะครับซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะ เจอแบบนี้ก็ต้องเก็บนะครับ ด้านหน้าเส้นสายชัดเจนคมชัดไม่มีขาดไม่มีแหว่งนะครับ เรามาดู ภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะฮะ ตรงนี้เป็นลักษณะของด้านหลังนะฮะสังเกตดูเราจะเห็นเศษของพวกเศษว่าน นะฮะ เห็นลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมาเห็นลักษณะของแคนไซต์ที่ ขึ้นมาเคลือบนะฮะ ตรงขอบก็มีมวลสารสำคัญก็คือมีหินมงคลนะฮะสีขาวนวลนะฮะแล้วก็เราจะเห็นร่องรอยของลักเก่าที่ยัง หลุดไม่หมดฝังติดอยู่ตามรอยแตกนะครับ ภาพนี้เป็นด้านบนนะฮะตามขอบ มีร่องรอยของลักเก่ามีมวลสารมีการงอกของปูนมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของผิวพระนะครับ อันนี้ก็เห็น พวกเศษว่านนะฮะเห็นดินกำแพงเห็นเศษถ่าน ภาพนี้ แสดงให้เห็นถึงผิวที่มีลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่อนข้างจะสูงนะฮะเป็นผิวโลกพระจันทร์ ภาพนี้เป็นหัวไหล่ด้านซ้ายนะฮะ ซอกแขนลึกบริเวณตามส่วนที่ลาดเอียงแล้วก็เห็นร่องรอยของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ อันนี้ตรงพื้นคูหานะฮะเราจะเห็นเศษทองคำอยู่ตรงนี้นะครับ แสดงว่าพระองค์นี้มี ผสมทองคำลงไปในครกด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของเศษลักเก่านะครับ เนื้อมองแล้วมีความแกร่งนะครับ เส้นซุ้มมีการเซตตัวชัดเจนนะฮะ อันนี้เป็นเส้นซุ้มด้านซ้ายนะฮะ ที่เราเห็นเป็นสีดำๆแบบนี้นะฮะเป็นลักษณะของลักเก่า ที่หลุดไม่หมดนะฮะแล้วก็มีปูนงอกขึ้นมาทับนะฮะ เนื้อหาแห้งสนิทบ่งบอกถึงความเก่า บ่งบอกว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่ ไม่ได้ผ่านการใช้บูชาไม่ได้ผ่านการเช็ดการล้างนะครับ ดูในเนื้อนะฮะเราเห็นจุดดำจุดแดงนะฮะ ซ่อนอยู่ข้างใน ภาพนี้เป็น เส้นซุ้มด้านขวานะฮะตรงนี้เป็นก้อนมวลสาร อันนี้ก็ก้อนมวลสารนะฮะก็ถือว่าโอเคนะมวลสารค่อนข้างจะ เยอะนะครับ ภาพนี้เป็นหัวฐานเขียงด้านขวานะฮะตัดเฉียงเล็กน้อยแล้วก็ปลายงอนขึ้น สังเกตดูเส้นซุ้มนะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพมีรอยแตก มีเศษลักฝังติดอยู่ตามรอยแตกนะครับ ภาพนี้เป็นหัวฐานเขียงด้านซ้ายนะฮะจะตัดตรงกว่าด้านขวานะครับ ฐานสิงก็เป็นธรรมชาตินะหัวฐานสิงด้านซ้าย ฐานสิงของพระยุคปลายนะค่อนข้างจะสูงนะฮะ สังเกตดูส่วนที่ลาดเอียงนะเราเห็นชัดเจน ภาพนี้เป็นหัวฐานสิงด้านขวานะฮะ เส้นสายก็ขยุกขยิกซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ผิวด้านล่างนะฮะ ในพื้นที่ส่วนที่ต่ำก็แห้งสนิท ผิวก็เป็นผิวโลกจันทร์นะครับ อันนี้เป็นฐานบัวนะฮะ หรือฐานที่สอง ภาพนี้เป็นหัวเข่าซ้ายตรงนี้เป็นเส้นชายจีวรนะครับสังเกตดูเส้นสายนะขยุกขยิกแม้กระทั่งเส้นของหัวเข่าหน้าแข้งนะฮะ เป็นหลุมเป็นบ่อขยุกขยิก เส้นของแขนก็เช่นเดียวกันนะครับ วงแขนนะฮะก็เป็นธรรมชาตินะฮะตรงนี้ ทางแขนขวานะฮะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจนนะครับเจอแบบนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะฮะ อันนี้เป็นหน้าอกนะช่วงหัวไหล่ก็วางสมดุลนะฮะ รักแร้ด้านซ้ายจะบางหรือสูงกว่ารักแร้ด้านขวานะฮะ ในเนื้อก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มีมวลสารซ่อนอยู่ข้างในนะครับ มีลักษณะของโพลีแคนไซต์ขึ้นมาคุมนะครับ พระเกศนะฮะ พาดซุ้มออกไปก้อนนี้เป็นก้อนของมวลสาร เส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะ พระพักตร์นะฮะ เราเห็นพระกันข้างเดียวตรงนี้ก็เป็นเศษทองคำนะฮะ เราเห็นเศษทองคำ บนองค์พระก็แสดงว่าพระสมเด็จองค์นี้ โดดเด่นในเรื่องของโภคทรัพย์นะฮะเพราะว่าทองคำเป็นแร่ธาตุที่มี ค่านะฮะบ่งบอกถึงความร่ำรวยมีทรัพย์ อันนี้เป็นดินกำแพงนะฮะ เราเห็นจุดดำ จุดแดงซ่อนอยู่ในเนื้อเห็นเศษลักเศษทาน นะติดอยู่บน เนื้อพระนะครับ ตอนนี้เรามาดูองค์พระองค์จริงด้วยกล้องกระขยายสูงไปพร้อมๆกันเลยนะฮะ เริ่มจากใบหน้าลักษณะใบหน้านะฮะคล้ายๆกับรูป สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะฮะ เนื่องจากจะมีปมพระกัน ด้านขวาแล้วก็ปมพระกันพระกันด้านซ้ายนะฮะองค์นี้มีพระกันข้างเดียว ก็คือข้างซ้ายที่เราเห็นเป็นเส้นตรงนี้นะครับ พระศอหรือลำคอค่อนข้างจะสูงนะฮะ การแกะมีความปราณีตงดงามนะฮะ พระอุระนูนเด่นเป็นสง่านะฮะร่องสังกติตรงหน้าอกก็เห็นไม่ค่อยชัดนะฮะ ซอกแขนลึก ผิวพรรณแห้งสนิทบ่งบอกถึงความเก่า เส้นสายต่างๆเป็นธรรมชาติ บ่งบอกถึงความเป็นธรรมชาติวิทยา ซึ่ง เป็นเอกลักษณ์สำคัญของพระสมเด็จนะฮะเพราะว่าพระสมเด็จ มีส่วนผสมหลักก็คือ ปูนเปลือกหอยนะฮะ ปูนเปลือกหอยจะมีการงอกตลอดเวลาโดยเฉพาะ จะงอกมากคือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพมากในพื้นที่ที่ มีความชื้นสูงนะฮะมีน้ำในอากาศเยอะ ดังนั้นพระสมเด็จวัดระฆังกับบางขุนพรหม การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพจะแตกต่างกันนะฮะพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ จะมากกว่านะฮะ ส่วนพระสมเด็จวัดระฆังนะฮะถ้าองค์ไหนอยู่ในกรุ ที่มี ความชื้นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพมากกว่าพระสมเด็จที่เก็บ อยู่ในหีบนะครับ พระสมเด็จที่เก็บอยู่ในหีบนะฮะ คนที่ไม่เคยเห็นก็นึกว่าจะเป็นพระใหม่นะ ดังนั้นก็ต้องพิจารณาดูดีๆนะฮะเดี๋ยวจะพลาดโอกาสได้พระแท้ๆมาครอบครองบูชานะครับ ที่เราเห็นตรงนี้น่าจะเป็นลักษณะของเหล็กนะฮะ ตรงนี้แม่เหล็กน่าจะดูดติดนะครับ ประเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันฮะแล้วก็หาตำแหน่งหยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ ตอนนี้เราอยู่ด้านหลังนะฮะ ผิวเป็นผิวโลกจันทร์ ผิวพรรณลักษณะแบบนี้นะฮะ ต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างจะนานมากนะฮะ แล้วก็สภาพแวดล้อมก็ต้องเหมาะสมด้วยนะฮะ องค์นี้เกือบจะเป็นหลังสังขยานะแต่ไม่ใช่นะฮะ อันนี้เกิดจากการ เปลี่ยนแปลงทางกายภาพเกิดจากการงอกของปูนนะฮะ ที่เราเห็นเป็นสีขาวใสๆก็คือเป็นส่วนที่สูงนะครับ ส่วนที่มีสีคล้ำเป็นส่วนที่ต่ำนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะ การศึกษาสะสมพระสมเด็จนะฮะปัจจุบันต้องเน้นในเรื่องของความเก่า เน้นในเรื่องของธรรมชาติวิทยานะครับ ตลอดจน เน้นในเรื่องของมวลสารต่างๆนะครับ ส่วนเรื่องของพิมพ์ทรงนะฮะ พิมพ์นิยมแท้สากล ก็เป็นแค่วาทกรรมนะฮะ ทั้งนี้ก็เพราะว่า บรรดาพระสมเด็จที่บรรดาเซียนทั้งหลายนำมาโชว์นำมาชี้ตำหนิกันก็ไม่เหมือนกันสักองค์นะฮะ ไม่ใช่พิมพ์เดียวกันด้วยนะครับ ดังนั้น สิ่งที่จริงแท้แน่นอนก็คือพระอยู่ในมือใคร ถ้าอยู่ในมือของเซียนใหญ่ที่มีชื่อเสียงก็เป็นพระแท้สากล พิมพ์นิยมนะครับ ตรงนี้เป็นดินกำแพงนะฮะ ตามขอบก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เราเห็นอย่างชัดเจนนะครับ มวลสารต่างๆก็เห็นชัดเจนนะไม่ว่าจะเป็นขวดเทา ดินแดง ดินสีแดงดินกำแพงจุดดำจุดแดงนะฮะหินมงคล แล้วก็ มีพวกเหล็กด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นหินมงคลนะฮะ ถ้าเจอขอบลักษณะแบบนี้ก็ต้องเก็บนะฮะ มีรอยปริรอยแยก อันนี้เป็นผลึกแคนไซต์นะฮะ ขึ้นมาเป็นก้อนเป็นเม็ดนะฮะ ก็แสดงว่าพระสมเด็จองค์นี้มีความเก่าถึงยุคนะฮะ และเป็นพระที่ไม่ได้ใช้บูชาทำให้เกิดผลึกแคนไซต์ขึ้นมา ตอนนี้เรากำลังลงไปตำแหน่งล่างสุดนะฮะเพื่อที่จะ หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ ตรงนี้นะครับ เราหยดน้ำยาเช็คอีแพนไซต์ลงไปแล้วนะฮะน้ำยาก็เกาะเป็นก้อนเป็นเม็ดบนองค์พระนะฮะ ถ้าเป็นพระใหม่พระเรซิน หยดน้ำยาลงไปน้ำยาก็จะกระจายหายไป บนพื้นผิวนะฮะ องค์นี้ ฟองอากาศก็ขึ้นมาเป็นเม็ดโตๆก็แสดงว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มี ส่วนผสมหลักในเนื้อพระก็คือปูนเปลือกหอยและเป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุคนะครับ เมื่อเราพิสูจน์เสร็จก็ถ่ายรูปจากนั้นก็รีบเช็ดน้ำยาออกนะฮะ ตอนนี้เช็ดน้ำยาออกเรียบร้อยแล้วฮะ น้ำยาถ้าเราทิ้งไม่นานนะฮะ น้ำยาก็จะกัดเนื้อพระทำให้เนื้อพระด่างนะครับ ตอนนี้เรากลับมาดูด้านหน้ากันต่อนะฮะ มาดูเส้นสายต่างๆมาดูความเป็นธรรมชาติ นะครับ ลักษณะเส้นสายแบบนี้ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนนะครับ โดยเฉพาะเส้นแขนขวานะฮะ เจอแบบนี้ก็ต้องรีบเก็บนะครับ มนุษย์ไม่สามารถจะตกแต่งแกะพิมพ์หรือทำให้มีลักษณะแบบนี้ได้นะครับ ตอนนี้เรากำลังดูตรงพื้นคูหานะฮะ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่เนื้อแกร่งนะครับ การงอกของปูน เห็นไม่ค่อยชัดเจนนะฮะแต่ว่า เราเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพบนพื้นผิวนะฮะ อันนี้เป็นเศษว่านเก่านะฮะ ตรงนี้เป็นพระเกศนะฮะ ถ้าเราจะดูพระเกศเราก็ต้องปรับโฟกัสอีกทีนะครับ สังเกตดูผิวพรรณนะฮะ มีสูงมีต่ำนะฮะ มีการเซตตัวเป็นก้อนเป็นก้อน อันนี้เศษทองคำนะฮะ ตรงนี้เป็น พระพักตร์นะครับ มีดินกำแพงอยู่ในเนื้อนะมีจุดดำจุดแดงซ่อนอยู่นะครับ มีเศษถ่านเศษลัก เศษว่านปรากฏให้เราเห็นบนพื้นผิวนะครับ มีผลึกแคนไซต์เป็นเม็ดนะฮะ มีกลุ่มของเหล็กด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นก้อนมวลสารนะครับ บริเวณซอกแขนก็มีลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมา มีเศษลักเก่า นะฮะ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม พุทธศิลป์ยุคปลายนะฮะ จำลองพุทธศิลป์มาจากพระพุทธรูปยุคสุโขทัยนะครับ เส้นสายต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์งดงามนะฮะการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน มวลสารจัดจ้านนะฮะก็ถือว่าเป็นพระสมเด็จที่ดูง่ายแล้วก็ มีคุณค่ามี พระพุทธคุณสูงนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็แค่นี้ก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ